สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกเนาะวันนี้ค่ะ กับช่องอีสานโคราชหากินเนาะค่ะ วันนี้สาวยุสิมากินเงาะกับมังคุดเด้อค่ะ สาวยุ ไปตลาดมาก็เลยซื้อมาก็เลยซื้อทุเรียนมานำค่ะ แต่ว่ายังบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ บ่มไว้ก่อนค่ะ เงาะกับมังคุดเด้อค่ะค่ะ โล20 บาทเด้อพี่น้อง สาวยุก็ซื้อเงาะมา4 โลร้อยมังคุด4 โลร้อยค่ะเลยมันสิมากินให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ก่อนกินสาวยุก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้สาวยุนำเด้อค่ะค่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ สาวยุนี่ค่ะ มากินกับสาวยุเด้อค่ะ มังคุดค่ะ โลละ20 บาทพี่น้อง โอ้บ่ผิด โลละ25 บาทค่ะ4 โลร้อยค่ะบ่แม่นโลละ20เด้อค่ะโลละ25 บาทค่ะ4 โลร้อยโอ้ย พี่น้องเว้าผิดเว้าถูกเด้อทุกมื้อนี้ นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะนี่ค่ะ กินนำกันเด้อค่ะ เนื้อเขางามๆค่ะ หวานดีค่ะ พี่น้องค่ะ สาวยุไป ตลาดบ้านขามเด้อค่ะวันนี้ตลาดนัดก็เลยซื้อมาค่ะ มากินให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ เนาะ หวานค่ะ แซ่บ ลูกหนึ่งผ่านไป <laughs> อืม อืม หวานค่ะ แล้วสาวยุลองเบิ่งเงาะเด้อค่ะ <laughs> ว่าสิหวานคือมะลำมังคุดบ่ อืม ค่ะพี่น้องปาดให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ เนื้อเขางามงามเป็นเงาะโรงเรียนเด้อค่ะค่ะ โอ้25 บาท4 โลร้อยเด้อสาวยุเว้าผิด ค่ะพี่น้อง มาจ้ามากินนำกันเนาะพี่น้อง ค่ะ อืม หวานค่ะ อืม หวานค่ะ <laughs> นี่ค่ะพี่น้องให้เบิ่ง เนื้อสวยสวยค่ะ พี่น้องฝนก็ตกหลายมื้อเด้อค่ะ เริ่มเอาแล้วค่ะ สาวอยู่ก็สิกินรอแล้วก็เฮ็ดอาหารแหน่ถ่าเห็ดเด้อค่ะ เดี๋ยวเห็ดก็ออกค่ะพี่น้อง หวานอีหลีค่ะ อู้ สุดยอด ค่ะพี่น้องให้เบิ่ง <laughs> หวานชื่นใจ มาเด้อ กินกับสาวอยู่ค่ะ ช่องอีสานโคราชหากินค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะ ช่องใหม่ช่องนี้หน่อยค่ะ เป็นกำลังใจสาวอยู่นำเด้อค่ะ น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ อันนี้คือบ่สุกเนาะ น้อง โอ้ หวานแฮง หวานอมเปรี้ยวค่ะ แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ น้อง เอาค่ะ เป็นทางสาวอยู่แล้ว อีกบ่โดนค่ะ หาเห็ด บ้านสาวอยู่ก็บ่มีหน่อไม้สับเนาะ เห็นแต่เขาสับหน่อไม้เด้อค่ะ <laughs> อยากหากับเขา ทางนี้บ่มีป่าหน่อไม้ค่ะ แซ่บ <laughs> กินเป็นตาย้าน <laughs> ค่ะ ไปกินหมดถาดจริงๆค่ะดู <laughs> พี่น้อง โอ้ย ให้กินแฮงแซ่บค่ะพี่น้อง มันหมดถาดแล้วค่ะ นี่น้ำเนาะ เนาะ อร่อยจริงๆค่ะ อายุกินเกือบหมดถาดค่ะ ถาดยังไงเนาะ <laughs> เนาะ เนาะ กินเกือบหมดถาดค่ะ <laughs> อร่อยจริงๆค่ะ ผลไม้ ชอบจริงๆค่ะ เงาะกับมังคุดค่ะ ทุเรียนนำ <laughs> ฝนก็ตกหลายมื้อเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สาวยุก็ฝากขอบคุณหลายๆเด้อ ที่คอมเมนต์มาหาสาวยุค่ะ สาวยุก็เฮ็ดกล้วยบวชชีให้เพิ่นเบิ่งแล้วเด้อค่ะ อยากให้สาวยุเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะ สาวยุก็ ตอนนี้คือซุปบักมี่ค่ะ สาวยุยังบ่ทันมีเวลาค่ะ จะได้ซุปบักมี่เพิ่นเบิ่งอยู่เด้อค่ะ เพิ่นคอมเมนต์มาหาสาวยุว่าอยากเบิ่งสาวยุเฮ็ดซุปบักมี่ค่ะ <laughs> สาวยุยังบ่ว่างเด้อค่ะ เดี๋ยวว่างๆสาวยุสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ ใจเย็นๆค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ลากันไปเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ